สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยนะครับสวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับเช้านี้ถือว่ามีข่าวของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับมาอัปเดตกันหน่อยนะฮะ มีข่าวออกมานะว่าหลังจบเกมที่อังกฤษเจอกับเยอรมนีเมื่อคืนก่อนนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยได้รอเกือบเกือบสองชั่วโมงนะรอแกเรธเซาเกตนะครับรอให้เซาเกตเนี่ยสัมภาษณ์กับสื่อให้เสร็จก่อนแล้วแม็กไกวร์เนี่ยก็ไปเปิดอกคุยกับแกเรธเซาเกตนะฮะ ข่าวนี้ครับนักข่าวอย่างแมตต์ลอครับนักข่าวของเดอะเทเลกราฟเนี่ยก็รายงานนะฮะบอกว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เองใช้เวลารอเกือบสองชั่วโมงครับหลังจบเกมกับเยอรมนีเพื่อพูดคุยแบบเปิดอกกับแกเรธเซาเกตกับผู้จัดการทีมชาติอังกฤษนะครับ แม็กไกวร์เนี่ยได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทัพสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษลงเตะศึกเนชั่นลีกครับรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกับเยอรมนีแต่ว่าแม็กไกวร์เองครับก็ทำผิดพลาดจนทำให้ทีมเสียสองประตูแต่ยังดีครับที่เพื่อนร่วมทีมยังไล่ยิงขึ้นมาให้ได้สุดท้ายเกมจบด้วยสกอร์สามประตูต่อสามนะฮะในเกมคืนนั้น จากด้านของแกเรธเซาเกตเองครับได้กล่าวหลังจบเกมที่เวมบลีย์วันนั้นว่าเขาเนี่ยจะกลับมาเจอกับลูกทีมอีกครั้งในเดือนพฤศจิกายนนี้เลยเพื่อเตรียมทำศึกฟุตบอลโลกและก่อนที่แกเรธเซาเกตอาจจะให้สัมภาษณ์หลังจบเกมเนี่ยผู้เล่นทีมชาติอังกฤษเนี่ยต่างออกสนามกันไปเกือบหมดแล้วนะครับเหลือแต่แฮร์รี่แม็กไกวร์ในตอนนั้น แล้วแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับที่เฝ้ารอเกือบสองชั่วโมงนะเพื่อให้แกเรธเซาเกตทำการสัมภาษณ์กับสื่อต่างๆให้เสร็จสิ้นก่อนจากนั้นทั้งคู่ครับได้พูดคุยกันแบบเปิดอกกันเลยเปิดใจกันเป็นเวลาราวๆห้านาทีก่อนที่จะจับมือแล้วก็กล่าวคำอำลาแยกย้ายกันไป รายงานนะครับไม่ได้เปิดเผยถึงบทสนทนาของทั้งคู่นะโดยความเคลื่อนไหวออกสาธารณะอย่างเดียวของแฮร์รี่แม็กไกวร์คือการโพสต์ใน ไอ จี นะครับรูปที่จังหวะแฮร์รี่เคนครับกำลังดีใจหลังยิงจุดโทษให้ทีมขึ้นนำสามประตูต่อสอง พร้อมมีข้อความบอกว่า ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของเกมผมขอโทษเราได้ต่อสู้เพื่อกลับมาสู่เกมได้อย่างยอดเยี่ยมและมีจิตวิญญาณมองโลกในแง่ดีและมองไปข้างหน้าที่ประเทศกาตาร์ก็คือฟุตบอลโลกปลายปีนี้ ช่วงเวลาที่ยากลำบากจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ปิดท้ายด้วยรูปอิโมจิสิงโตสามตัวนะครับ ก็คาดกันว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์เองครับจะยังมีส่วนร่วมกับทีมชาติอังกฤษเพื่อแข่งขันฟุตบอลโลกโดยทางแกเรธเซาเกตครับยืนยันก่อนเกมเจอกับเยอรมนีว่าพร้อมใช้ชื่อเสียงของตัวเองเนี่ยเป็นเดิมพันเลยกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ถึงแม้ว่ากัปตันแฮร์รี่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองครับจะกลายเป็นตัวสำรองที่แมนยูก็ตามนะครับแต่ก็น่าจะได้ไปลุ้นนะไปลุยศึกฟุตบอลโลกปลายปีนี้กับแกเรธเซาเกตแล้วก็อนาคตของแกเรธเซาเกตเองก็ยังไม่แน่นอนนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยเขาจะพูดอะไรกันนะในการสนทนาของเขาทั้งสองคน แล้วก็จับมือแล้วก็เดินจากกันไปนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเช้าแบบนี้ครับจัดไปวัยรุ่น